สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ของยังคงคอนเซปต์เดิม ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังปรบมือต้อนรับโชคนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะคะ พี่น้องค่ะทักทายค่ะ ใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปแล้วก็กดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดตัวเลขสวยๆ แนวทางดีๆ นะจ๊ะทุกคนจ๋าคลิปนี้เน้นย้ำว่าทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นไปตามสูตร ไปตามแบบว่าไอ้แบบสูตรของแต่ละสำนักแต่ละกูรูแต่ละอาจารย์เท่านั้นนะคะ มันอยู่ที่ดวงเขานำเลยพี่น้องเอ้ยดวงไผดวงมันหมานไผหมานมัน3ตัวเน้นๆ4หาง ซึ่งมี FC จากทางบ้านนะคะ ได้ส่งตัวเลขสวยๆมาฝากพี่เป้ บอกว่าพี่เป้ฝากตัวเลขสวยๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC พี่เป้ด้วย เผื่อว่ามีโชคด้วยกัน ซึ่งคิดหลายรอบแล้ว มันเหมือนแบบว่าความน่าจะเป็นไปได้ประมาณ 80% พี่เป้ว่าซะแล้วเอา 80% กับ 80% ก็กราบขอบพระคุณแนวทางตัวเลขสวยๆงวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้คือแบบว่า น้องเขาก็บอกว่ามันเป็นสูตรคิดย้อนหลัง ปรับปรุงสูตรใหม่เพิ่นว่าซั่นแหละมันก็ได้นะ ซึ่งมัน3งวดแล้ว528ตามนี้จะ528 872 617นี่คือล่าสุดนะคะ และน้องเขาก็บอกว่า4วันจันทร์ที่4สิงหาคม2568นี่ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนฝากพี่ฝากน้องจักแบบมันมีแค่4หาง4หางไปกลับตรงโต๊ดอะไรประมาณนั้นแหละนะคะพี่น้อง4หางไปกลับเลขมันบ่หลายดอกพี่เป้แต่ก็แบบว่าก็เข้าใจว่าพี่ว่าน้องแบบว่าคนที่ชอบชื่นชอบตัวเลขนะคะ ตัวที่ผมวงกลมคือสิ่งที่ผมคือตัวเลขที่ผมชอบมากแต่ก็จะไม่แบบไม่ทิ้งนะก็บอกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเอาแค่แบบว่า4หาง แต่วงกลมไว้2หางนะคือแบบว่าอาจจะ10 บาท อันนี้ตัวที่บริวงกลมอาจจะ5 บาทเป็นว่าแบบนี้นะคะ787 786 887 886จ้ะพี่น้องจ๋าลาวพัฒนา4 สิงหาคม 2568 787 786 887 886เน้นๆไปที่787แล้วก็786มาไม่มาไม่รู้นะคะรอลุ้นผลกันนะคะทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามแหละพี่เป้ก็จะแบบ มันไม่รู้หรอกเนาะว่า อาจารย์ที่เพิ่นเคยให้แม่นๆ แบบหลายงวดหลายงวดมา งวดนี้ก็อาจสิหลุดมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาหันหูว่าเลขมันสิออกหยัง อันผู้เพิ่นคิดเพิ่นก็คือสิรวยกว่าเฮาแล้ว <laughs> ผู้เพิ่นคิดเพิ่นก็คือสิรวยกว่าเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่ามา มีแนวมาฝากมีแนวมาฝาก อัน หูจักอัน พี่บ่าวบ่พี่บ่าวใต้เนาะอันที่ วัด เลขเล่าอ่ะที่แบบว่านะ สายวัดป่า สายวัดป่าที่งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้50 50ล่าง แล้วก็62งวดก่อนนู่นก็62เพิ่นให้มานี่3งวดแล้ว3งวดแล้ว นี่ตัวอย่างคือตัวนี้ตัวนี้ตัวอย่างคือตัวนี้และเพิ่นสิปล่อยตัวเลขงามๆซึ่งเพิ่นบอกว่า อัน หลวงพ่อน่ะบอกว่าสิบอกเลขวันที่4สิบอกเลขวันที่4ให้พี่ให้น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ถ้าบ่อยากพลาดซึ่งเลข เพิ่นให้มาหน่อยคือกันได้ แต่อันนี้ด้วยว่าสิ่งแบบหลายๆอย่างแหละ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อยู่แบบว่าเฮาเบิ่งเพิ่นนี่อุ้ยเขาดีขนาด มาฮอดเฮาปุ๊บบัดเฮาสิตามปั๊บ <laughs> มันยังไปทางข้างก็มีนะมันอยู่ที่ดวงเนาะพี่น้องเนาะแต่ยังไงก็ตามแหละเราก็เก็บไว้เป็นข้อมูลมันอยู่ที่ดวงเฮานั่นแหละจึงได้ก็ตามสาธุขอให้ได้ขอให้โดน เพียงอุ้มเพียงอุ้มเพียงเล่นของแหละ <laughs> เล่นของแหละได้บัดนี้จักนาทีละ อุ้ย หางก็สิ 6 นาที พี่น้องอยากได้แนวทางของอาจารย์คนใด กูรูคนใด คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เดี๋ยวพี่เป้นำมาฝาก พี่เป้ตามกลุ่มดังๆ นะคะ พี่เป้ก็ไปแบบแอบแฝง พี่เป้ก็ไปแบบสอดแนม สอดแนมมาให้พี่น้อง พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ หลายกลุ่ม เพิ่นก็ถามว่า พี่เป้เข้าไปได้ยังไง บางกลุ่ม แต่น้อยมาก น้อยมากที่ว่ากลุ่มไม่ได้เสียตังค์อะ กลุ่มทุกกลุ่มคือเสียตังค์ แค่มีว่าเสียมากเสียน้อย แต่ที่แบบว่าน้อยสุด เสียแบบว่าเสียค่ากลุ่มน้อยสุดน่ะ คือ 200 <laughs> คือ 200 แต่แบบว่ามันก็ต้องแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันต้องแลกเปลี่ยนกันมา เฮาอยากได้ตัวเลขกับเพิ่นแบบนี้นะพี่น้อง เฮาก็ต้องมีน้ำใจให้เพิ่น เพิ่นก็เสียเวลาคิดคำนวณจั่งซั้นจั่งซี้ อะไรเงี้ย แบบมันเป็นกลุ่มต่อเดือนนู่นนี่นั่น ถ้าบ่อยากพลาดตัวเลขงามๆ จากกลุ่มดัง พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ คอมเมนต์ไว้ <laughs> มันก็เป็นธรรมดาเนาะ สำหรับคอหวยน่ะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าถ้าเข้ากลุ่มดัง กลุ่มแม่นน่ะ มันต้องแบบเสียเงินน่ะ ฮู้อยู่แล้ว พี่น้องหลายคนที่อยู่ในกลุ่มนู่นนี่นั่นที่ว่าเคยเข้ากลุ่มไปหยังน่ะ ฮู้อยู่แล้วว่าต้องเสียเงิน เสียค่าครู เขาเอิ้นว่าเสียค่าครู แต่เราก็เต็มใจ เราก็เต็มใจเนาะ ที่จะแบบ เฮ้ย เสียค่าครูให้เพิ่น กับแบบ เฮาก็มีแบบได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ บางเทื่อมื้อเฮาซื้อนำเพิ่น เฮาก็ได้ มันก็เป็นธรรมดา บางมื้อซื้อมันก็บ่ถืก ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแหละนะคะทุกคน ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า พี่เป้มีตัวเลขจากหลากหลายสถานที่แหละมาฝากทุกคน ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย